สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับอยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยนะครับผมเหมือนเดิมครับขอไปเช็คกันบ้านเมื่อวานซะหน่อย บอกเลยว่าหล่อมาแบบสวยๆเลยครับทั้ง 5 ตัวครับตัวแรกบุรีรัมย์นะครับ 2-0 นะต่อ 1 ลูกกินเต็มนะครับตัวที่ 2 นี่อยู่รองกาลาปอปอจบ 5-2 นะครับผมกินเต็มแบบอิ่มๆนะฮะตัวที่ 3 ครับมาดริดบุกเฉือนตามคาดนะครับผม 1-0 ต่อครึ่งลูกกินเต็มนะครับตัวที่ 4 นี่มั่นใจสุดแล้วครับผมดอร์ทมุนด์นะครับผมต่อครึ่งลูกนะครับผมก็กินเต็มเหมือนกันนะชนะ 2-0 นะครับแล้วก็ตัวที่ 5 ครับคิดไว้แล้วว่าแพ้เฉือนนะครับโมนาโกแพ้คาบ้าน 2-3 นะครับอยู่รองลูกควบลูกครึ่งกินครึ่งหนึ่งนะฮะใครตามผม 5 คู่เมื่อวานบวกยับยับนะฮะก็ถือซะว่ามาแจกของขวัญวันตรุษจีนแล้วกันนะครับผมรวมไปถึงกิจกรรมทายผลสกอร์ของสมาชิกด้วยนะครับก็ยินดีด้วยกับพี่ๆทั้ง 4 ท่านตรงนี้นะถูกคู่ดอร์ทมุนด์นะครับได้ไปคนละ 500 ทักมาหลังไมค์ติดต่อขอรับรางวัลได้เลยทาง LINE @บอม88 นะครับรวมถึงพี่ๆคนไหนที่คิดว่าตัวเองทายถูกนะไอ้วัน 2 วันก่อนหน้านั้นนะครับแล้วถ้ายังไม่ได้รับรางวัลนะก็คอยสะกิดเตือนผมได้นะสะกิดเตือนสักวันละรอบ2รอบก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าบางทีไลน์เนี่ยคนมันทักเยอะนะครับช่วงหลังนะครับผมอาจจะตกหล่นอะไรไปบ้างขออภัยแนะนำว่าทักมาสักช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะหลังเที่ยงเป็นต้นไปน่าจะชัวร์สุดผมตื่นละนะครับผมไลน์ @บอม88 ฝากไว้ด้วยละกันหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ทีเด็ดวันละตัวนะครับแบบนี้นะฮะอย่างเมื่อวานนี้ดอร์ทมุนด์ก็เข้านะฮะบวกไปเหมือนกันเนาะ หรือว่าอยากจะร่วมกิจกรรมทายสกอร์แบบนี้นะครับผมก็ ไลน์ @บอม88 ที่เดียวจบเลยนะครับตามนี้นะเพื่อนๆนะส่วนใครเข้ามาครั้งแรกนะครับผมติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนแล้วกันนะเบื้องต้นประมาณนี้ถ้าไว้ใจกันเมื่อไหร่รู้สึกว่าอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันค่อยทักมา @บอม88 นะครับทาง LINE แอดละกันนะจ๊ะจะบอกว่าช่องผมนี่เปิดมา 5 ปีแล้วนะ รับรองว่าเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมอยู่กันยาวๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยฟุตบอลวันนี้กันดีกว่าก็ยังคงเป็นฟุตบอล UCL นะครับผมเป็นหลักเหมือนเดิม4คู่แล้วก็1คู่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตัวไหนน่าลงทุนกันบ้างเดี๋ยวไปลุยกันเลยฮะ เปิดหัวคู่แรกครับไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เตะเร็วกว่าเพื่อน1คู่นะครับผมเวลาเที่ยงคืน 45 คาราบากครับวันนี้ของอาเซอร์ไบจันนะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลครับโดยทางฝั่งของคาราบากนี่จบเป็นอันดับที่ 22 นะครับของรอบ league phase นะครับขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยจบเป็นอันดับที่ 12 นะครับผมก็เรียกว่าคาราบากนี่ก็ปิ่มๆเกือบจะไม่ได้มาเหมือนกันนะครับพอดีว่าไอ้แมตช์สุดท้ายนี่โดนลิเวอร์พูลไปเละเทะเลยนะ0-6 คิดว่าไม่ได้มาละแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขามีเปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ 3-2 ก็ถือว่าเป็น 3 แต้มสำคัญเลยนะครับผลงานของคาราบากครับ 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 แพ้ 2 เกมนะครับผมก็มี 2 เกมในนั้นเป็นของฟุตบอล UCL นะแพ้ลิเวอร์พูล 0-6 แล้วก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-2 อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับซึ่งผลงานในบ้านคาราบักต้องบอกว่าเป็น signature เลยนะครับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะแพ้ใครยากนะครับผมก็ค่อนข้างเหนียวครับเชลซีนี่ก็บุกมาทำได้แค่เสมอด้วยเช่นกันส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมจบเป็นอันดับที่ 12 อย่างที่แจ้งไปนะครับผลงานของนิวคาสเซิลในช่วงหลังๆนะครับคือ ชนะ 2 แพ้ 3 โดย 2 เกมหลังสุดพวกเขาเพิ่งจะฟอร์มฟื้นนะครับชนะรวดเลยนะ บุกชนะท็อตแนมสเปอร์ 2-1 แล้วก็บุกไปชนะแอสตันวิลล่า3-1 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มา 3 เกมติดแล้วก็ไม่ชนะใครมา 5 เกมติดเลยนะครับอ่ะดูแล้วเหมือนจะฟื้นนะ แต่ว่าเล่นเกมเยือน 3 เกมติดต่อกันแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่าจะมาดูกันละกันนะครับ ครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง 2 ทีมด้วยนะครับผมไม่มีอะไรมาวัดเลยนะ สภาพความพร้อมวันนี้ของคาราบักคร่าวๆเลยครับ full team ครับผมไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนที่เป็นตัวหลักเลยนะครับ ซึ่งกองหน้าตัวหลักของพวกเขาก็จะเป็นทางด้านของคามิโลดูรันนะครับผมก็เป็นกองหน้าโคลัมเบียวัย 24 ปีนะครับแล้วก็จะมี playmaker หมายเลข 9 อย่างโจนี่มอนเทียลครับผมที่เป็นตัวหลักในชุดนี้ ปีกซ้ายอย่างทางด้านของอับเดลล่าซูเบียนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่น่าจับตามองนะครับ ส่วนใหญ่เป็นนักเตะต่างชาติแหละนะครับผมมีนักเตะทีมชาติอาเซอร์ไบจานปนอยู่ 2-3 ตัวเท่านั้นเองนะครับ แต่เป็นนักเตะระดับเกรด B นะฮะ ส่วนด้านของนิวคาสเซิลครับทีมเยือนอันนี้น่าสนใจกว่าเอ็ดดี้ฮาวครับวันนี้เนี่ยตัวที่ไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยจะเป็นแผงเกมรับครับอย่างฟาเบียนชาร์สแล้วก็วาเลนติโนลิราเมนโตนะครับขณะที่สเวนบอตแมนต้องรอเช็คฟิตเอมิลคราฟเจ็บแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ที่น่ากังวลในวันนี้คือบรูโน่กิมาไรส์ครับห้องเครื่องของทีมครับมีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนรวมถึงเกมรุกอย่างโจลิงตันด้วยอีกหนึ่งรายนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับทัพนิดนึงแหละเพราะว่าพอไม่มีหัวใจหลักอย่างบรูโน่กิมาไรส์แล้วอาจจะต้องเอาทางด้านของโจวีล็อกครับลงมาทำหน้าที่แทน แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังอยู่ครบนะในเกมรุกไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีอีลังกานะครับผมแอนโทนีกอร์ดอนหรือว่าทางด้านวอเตอร์มาเดส่วนเกมรับแน่นอนครับแดนเบิร์นยิงคู่มาเล็กเทียวครับปฏิเสธไม่ได้เลยขณะที่กลางรับอย่างซานโดรโตนาลียังอยู่บัญชาการเกมให้เหมือนเดิมนะครับก็สภาพทีมประมาณ 70% นะผมมองอย่างนั้นนะครับแต่ว่าการขาดบรูโน่กิมาไรส์ไปเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยประสิทธิภาพเกมรุกของนิวคาสเซิลเนี่ยจะลดทอนประสิทธิภาพลงไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะบรูโน่กิมาไรส์นี่เป็นเหมือนแบบตัวหลักของทีมเลยนะครับแต่น่าแปลกนิดนึงนะพอบรูโน่กิมาไรส์เจ็บปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่ได้เพิ่งเจ็บแมตช์นี้นะครับผมเขาเจ็บมาแมตช์ที่แล้วแล้วนะครับแต่ผลงานก็ยังดีนะบุกชนะแอสตันวิลล่าได้ก็ผมก็คิดอยู่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารูปแบบเกมมันเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันทำให้เกมมันไหลลื่นขึ้นหรือเปล่าเพราะบรูโน่กิมาไรส์นี่มันสายแบบ holding บอลไงอ่ะจริงๆคาราบักเล่นในบ้านดีนะ แต่ว่าเอาจริงๆด้วยมาตรฐานของฟุตบอลอาเซอร์ไบจานผมว่ามันก็ยังต่างจากทางด้านของฟุตบอลอังกฤษอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับและต่อให้เล่นในบ้านด้วยก็ตามแต่นะครับผม คือ6นัดหลังสุดนะจากการเล่นฟุตบอล UCL นะครับคือชนะ1เสมอ1แพ้4ครับผมก็1ในเกมที่ชนะคือชนะแฟรงก์เฟิร์ตที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับนอกนั้นส่วนใหญ่มันก็แพ้ซะส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าไม่น่าพลาดนะคู่นี้นะครับผมต่อให้ต้องเล่นเย้าเยือนก็ตามนิวคาสเซิลก็น่าจะบุกไปชนะได้แบบพอดีคำ2-0อันนี้ที่ผมคิดไว้ในหัวสกอร์ในหัวเลยนะ เลยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับไม่เสียครึ่งก็กินเต็มมี2แบบผมมองว่านิวคาสเซิลเก็บชัยชนะได้แน่นอนอยู่ที่ว่าจะเฉือนหรือจะยิงขาดเท่านั้นแหละนะครับลูกควบลูกครึ่งอยู่เชียร์ทีมเยือนนิวคาสเซิลได้เลยครับ คู่ที่ 2 ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศมาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสักนิดนึงคู่เดียวพอคั่นเวลานะครับตี 3ตรงครับผมที่โมลินิวส์นะครับวูลแฮมตันวันนี้เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับผมเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่อยู่หัวตารางจ่าฝูงกับทีมที่อยู่ท้ายตารางล่างสุดเลยนะครับผมเขาเรียกว่า Head and Bottom เจอกันเลยนะฮะทั้งฝั่งของวูฟเนี่ยอันดับที่ 20 บ๊วยเลยครับ 26 นัดมีแค่ 9 คะแนนนะครับยิง 16 เสีย 48 ครับประตูได้เสียติดลบอยู่ 32 ลูกและคะแนนของพวกเขาห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึง 18 แต้มนะครับ คือเอาเป็นว่าตามทฤษฎียังไม่ตกชั้นนะแต่ผมการันตีว่าแม่งตกชั้นแน่นอน 100% นะตามนี้แล้วกันนะ ส่วนอาร์เซนอลนะครับปัจจุบันเป็นจ่าฝูงนะครับ26 นัด 57 คะแนนครับยิง 50 เสีย 18 ประตูได้เสียบวกอยู่ตอนนี้ 32 ลูกครับคะแนนห่างจากรองจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้อยู่ 4 คะแนนนะครับไม่ว่าวันนี้จะชนะหรือแพ้พวกเขายังการันตีจบเป็น จ่าฝูงอยู่ในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าแต้มอาจจะโดนจี้นะ ต้องเน้นๆอยู่ดีนะครับ ผลงานของอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะ5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับมีสะดุดเกมเยือนเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 นะครับในฟุตบอลลีกแต่ว่าล่าสุดในฟุตบอลถ้วย พวกเขาเปิดบ้านถล่มเอาชนะวีแกนไปได้4-0นะครับในฟุตบอล FA ครับนี่คือเกมล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับและถึงณขณะนี้ครับ10นัดหลังสุดอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับส่วนทางด้านของวูลแฮมตันนี่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับเกมหลังสุดเลยล่าสุดที่เพิ่งเตะไปเมื่อ 3 วันก่อนนี้นะฮะวูฟชนะนะครับแต่เป็นการชนะกริมสบี้นะครับผมในฟุตบอล FA ครับนะครับเกมเยือน1-0นะครับแต่ถ้านับแค่เฉพาะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวก็ โอ้โหช่วงหลังๆ4นัดหลังสุดนี่เสมอ1แพ้3นะครับอันนี้พูดถึงบอลลีกนะฮะคือในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในฟุตบอลลีกนี่ โอ้วูฟนี่ชนะแค่เกมเดียวเองนะชนะทางด้านของเวสต์แฮมอ่ะที่เหลือนี่โอ้โหแพ้แบบแพ้เยอะแพ้ยับแพ้กระจุยกระจายฮะคือเอาไปว่าก็อย่างที่บอกไปรอตกชั้นครับสั้นๆเลยฮะเจอกับอาร์เซนอลมานี่เฮดทูเฮดไม่ต้องสืบนะครับ9ครั้งหลังสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะทุกเกมนะครับผมและเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่บ้านอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมก็เป็นไอ้ปืนใหญ่เอาชนะไปได้2-1นะครับ โอ้โหสงสารนะวูฟเอาพูดตรงๆเลยส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับเจ้าถิ่นขาดแค่2ตัวครับแต่เป็นตัวหลักก็คือโตติโกเมสนะครับตำแหน่งแบ็คแล้วก็วังฮีชานะครับในตำแหน่งกองหน้าครับวันนี้ร็อบเอ็ดเวิร์ดไม่มีปัญหานะครับกับการจัดทัพนะครับผมคู่หน้าเป็นทางด้านของอดัมอาร์มสตรองยืนคู่กับทางด้านของอาโรโกดาเร่นะฮะก็วังฮีชานเจ็บก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ลงสนามไปแผงกลางยืนครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบูเอโนเจ้าโกเมสนะครับผมหรือว่าตัวกลางอย่างอังเคิลโกเมสที่ลงมาก็ เล่นดีนะ คือเล่นดีที่สุดแล้วในแผงกองกลางตอนนี้ผู้รักษาประตูอย่างโฮเซซานะฮะหรือว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างซานติโกบูเอโนแมตช์ล่าสุดเล่นดีมาก วันนี้ก็ลงสนามได้ทั้งหมดนะครับ นี่พูดถึงไปโฮเซซานี่อาจจะย้ายทีมนะ ถ้าเกิดบูฟตกชั้นนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะเนี่ย ส่วนอาร์เซนอลนะครับวันนี้นะครับผมลูกทีมของอาร์เตต้าครับตัวเจ็บนะครับที่เป็นตัวหลักก็จะมีคายฮาวเวตกับทางด้านของมิเกลเมริโนแล้วก็มาตินโอเดกานะครับขณะที่คาราฟิโอรีอาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงครับผมถือว่าตัวเจ็บไม่เยอะเลยครับตัวทดแทนมีเพียบเกมรุกวันนี้ใส่เต็มแน่นอนทั้งซาก้าทั้งทอสซาทั้งเอเซ่แล้วก็วิกเตอร์กอกิเรสซาก้านี่เหมือนแมตช์ก่อนจะได้พักด้วยนะก็เลยแบบว่าสดใหม่เลยดีจังนะครับผมไม่มีโอเดกาแต่ยังมีดีแคนไลท์นะครับยืนคู่กับซูบิเมนดี้เหมือนเดิมขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาเช่นเดิมผู้รักษาประตูกลับมาใช้ดาวิดรายาแล้วนะครับอาร์เซนอล full team กว่าเยอะฟอร์มดีกว่าเยอะนะครับผมทุกอย่างดีกว่าเยอะและก็ยังต้องการ3คะแนนเพื่อฉีกแมนซิตี้จาก4เป็น7นะครับเผื่อแมนซิตี้พลาดนะครับผมคืออาร์เซนอลไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าถ้าเกิดสะดุดแม้แต่เสมอเนี่ยแต้มจะจาก4เนี่ยจะเหลือแค่5ถูกไหมแล้วถ้าเกิดสมมติแมนซิตี้ชนะก็จะจี้มาเหลือ2คะแนนมันไม่ควรครับมันไม่ควรครับมันสั่นคลอนต่อการคว้าแชมป์อาร์เซนอลเนี่ยเขาเรียกว่าหมายมั่นปั้นมือมากว่าฤดูกาลนี้กูต้องได้แล้วล่ะนะกูต้องชูถ้วยพรีเมียร์แล้วซึ่งผมก็เชียร์อยากให้เขาชูเหมือนกันนะมันเหลือประมาณ12เกมเท่านั้นเองอึดๆหน่อยถ้าจะพลาดขอให้ไม่พลาดเกมอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเจอทีมหนีตายอย่างวูฟซึ่งเอาตรงๆมันอยู่ในสภาพที่หนีไม่ได้แล้วอะคือแบบถ้าเป็นคนคือเหมือนโดนตัดแขนตัดขาหมดแล้วแล้วปล่อยให้มึงวิ่งอะมันไม่ไหวจริงๆครับวูฟฟอร์มฤดูกาลนี้นะฮะผมว่าอาร์เซนอลยังไงก็ต้องมานะวันนี้ชนะแล้วเชื่อว่าชนะขาดด้วยต่อให้เล่นในบ้านวูฟก็ตามแต่นะครับเพราะว่าสถิติของวูฟแฮมตันเองเนี่ยไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่าเล่นเกมเยือนครับถ้าจะแพ้นะฮะถ้าจะแพ้นะก็คือแพ้ขาดเลยครับเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆแบบนี้นะฮะไม่ค่อยมีแพ้เฉือนเท่าไหร่นะครับวันนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลชนะขาดครับเรทเปิดมาเนี่ยลูกครึ่งแพงนิดนึงนะเพื่อนๆนะอาจจะแบบเสียวๆหน่อยแต่ผมว่ามาแน่นอนคู่นี้อยู่ต่อปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมเยือนราคาลูกครึ่งไปนะครับ อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวมาดูฟุตบอล UCL กันต่อ3คู่ที่เหลือในรอบตี 3ตรงทั้งหมดนะครับผมอ่ะไปที่นอร์เวย์ครับโบโดกลิมวันนี้เปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับโดยทางด้านของโบโดกลิมเนี่ยก็เกือบๆจะไม่ได้มาเหมือนกันนะครับผมจบเป็นอันดับที่23ในรอบ league phase นะครับขณะที่อินเตอร์มิลานนี่ก็เกือบจะอัตโนมัติแล้วนะอยู่ที่10นะครับในรอบ league phase นะครับเสียดายดันไปพลาดท่านะครับผมในช่วงหนึ่งนะก็เลยแบบว่าต้องมาเหนื่อยต่อในรอบนี้นะครับ ผลงานของทั้ง2ทีมครับผมเอาทางฝั่งอินเตอร์มิลานก่อนละกันตอนนี้ฟอร์มกำลังสดใสรุ่งโพทองมากๆชนะมา6เกมรวดติดต่อกันในทุกรายการเลยนะครับผมคือเกมใหญ่เกมเล็กแกชนะทั้งหมดนะฮะเกมรุกช่วงนี้ถือว่ามาดีมากๆส่วนเกมล่าสุดของฟุตบอล UCL ครับช่วงปลายเดือนมกราพวกเขาบุกมาชนะดอร์ทมุนด์ได้ในเกมสุดท้ายนะครับ2-0นะครับผมส่วนเกมล่าสุดที่เล่นไปเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเจอยูเวนตุสในฟุตบอลลีกนะฮะก็เอาชนะยูเว่ได้3-2ตอนนี้ก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยนะครับในกัลโช่ เซเรียอานำห่างเอซีมิลานถึง8คะแนนอีกต่างหากนะครับนี่เท่ากับว่ามีลุ้นแชมป์ถึง2ถ้วยใหญ่เลยนะอินเตอร์มิลานนะ ส่วนทางด้านโบโดกริมครับผมก็ถือว่าเป็นทีมเต้ยนะครับผมจากทางฝั่งของเขาเรียกอะไรฝั่งของลีกนอร์เวย์อยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยลีกนอร์เวย์ต้องแจ้งก่อนนะว่ามันปิดฤดูกาลอยู่นะครับพวกเขาก็มีแค่เกมอุ่นเครื่องแล้วก็เกม UCL นั่นแหละแต่คุณเชื่อไหมว่า2เกมหลังสุดเนี่ยของฟุตบอล UCL นะครับผมและก็เป็น2เกมหลังสุดของโบโดกริมด้วยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าฟุตบอลลีกเขาปิด พวกเขาเนี่ยชนะ2ทีมใหญ่หมดเลยนะเปิดบ้านชนะแมนซิตี้3-1แล้วก็เกมสุดท้ายบุกไปเยือนแอตมาดริดเอาชนะได้2-1ก็ไม่รู้ว่าผีหาซาตานตัวไหนเข้าสิงโบโดกริมเหมือนกันครับฟอร์มแม่งถึงดีขนาดนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้ผีเข้าหรือผีออกนะเจออินเตอร์มิลานในบ้านตัวเองนะครับเราไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะในรอบ league phase ก็ไม่เคยเจอกันเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะหมู่หรือจ่าครับผมสภาพความพร้อมวันนี้เจ้าถิ่นนะครับผมทางด้านของโบโดกริมไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับตัวไหนดีพี่แกใส่ได้เต็มที่เลยนะครับที่น่าสนใจจะมีปีกหมายเลข10ครับอย่างทางด้านของชองปีเตอร์ฮอกนะครับเล่นดีมากแล้วก็ playmaker หมายเลข7อย่างแพทริกเบิร์กนะครับตัวนี้เป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดอยู่แล้วกองหน้า1ตัวครับก็คือแคสเปอร์ฮอกนะครับผม3นัดหลังสุดเอาไม่ต้อง3นัดหลังสุดเอาแค่เกมพรีเมียร์พอนะนัดแมนซิตี้ที่ชนะ 3-1 แกยิง2ลูกนัดที่ชนะแอตมาดริด 2-1 เกมเยือนแกก็ยิงได้ลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับผมและอีกหนึ่งตัวที่ได้รับคำชมมากๆครับในแมตช์ล่าสุดที่เจอแอตมาดริดคือผู้รักษาประตูอย่างนิกิต้าไฮคินนะครับผมโอ้โหเซฟยับเซฟกระจายอ่ะโคตรเทพอ่ะ อ่ะ ตัวผู้เล่น full team แล้วกันวันนี้นะฮะดีเลยเล่นในบ้าน full team จะได้สู้อินเตอร์ได้สนุกหน่อยไงวันนี้ครับอินเตอร์ของคริสเตียนคีวูครับตัวเจ็บได้แก่เดนเซลดุมฟรีนะครับผมแล้วก็ฮาคานชาโนกลูนะครับผมก็เป็น2จาก5แผงกองกลางตัวหลักนะครับเดนเซลดุมฟรีนี่เป็นปีกนะส่วนชาโนกูนี่เป็นตัว playmaker ตรงกลางนะครับและอีกหนึ่งตัวคือดาวิเดฟาเตซี่นะครับผมกองกลางวัย26ปีก็เจ็บไปนะครับวันนี้นอกนั้นที่เหลือลงสนามได้หมดแต่เฉพาะแผงเกมรับครับแยนบิเซกอาคันยี่บัสโตนี่ลงสนามทั้งหมดนะครับผู้รักษาประตูเป็นแยนซอมเมอร์แล้วก็กองกลางนี้อาจจะมีการปรับนิดนึงอย่างที่บอกไปพอไม่มีชาโนกลูนะครับตัวหลักก็จะเป็นซีลินสกี้กับบาเรล่านะครับผมโดยมีทางด้านของซูซิชลงสนามแทนฝั่งซ้ายเป็นดีมาโก้ฝั่งขวาเป็นเอนริเก้นะครับลงแทนดุมฟรีส่วนคู่หน้าไม่เปลี่ยนแปลงครับเป็นมาคุสตูรามยืนคู่กับลาตูโรมาติเนสแน่นอนแหละคุณภาพทีมอินเตอร์มิลานเหนือกว่าแน่นอนแต่พอเห็นฟอร์มการเล่นและผลงานของโบโดกริมในช่วงหลังนี่ แหมมันดีมากอะและที่สำคัญเขาปิดลีกอยู่ด้วยนะคือสภาพความสดมันได้อันนี้คือจุดได้เปรียบเลยครับคือความสดของโบโดกริมจะมีเหนือกว่าอินเตอร์มิลานและได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมอีกทั้งวันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นฟุตบอลเตะเย้าเยือนนะฮะดังนั้นเนี่ยต่อให้อินเตอร์มิลานสมมตินะแค่สมมติว่าทำได้แค่เสมอเนี่ยนะครับผมคือมันก็ยังมีแมตช์หน้าที่ซานซิโร่ให้แก้ตัวได้อยู่นะฮะคือผมมองว่าวันนี้โบโดกริมน่าจะโฟกัสแล้วก็เน้นแบบเน้นมากๆเป็นพิเศษจริงๆอ่ะกับการเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผมและเชื่อว่าอินเตอร์มิลานเองเนี่ยถ้า ถ้าไม่เนียนถ้าเกิดสมมติว่าไม่เขาเรียกว่าไม่แบบไม่เน้นหนักๆจริงๆนะครับหรือพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนลงโทษได้เพราะว่าเกมของโบโดกริมเองผมลองไปย้อนดูเนี่ยนะแม้แต่นัดที่เจอแมนซิตี้นะครับผมในเกมในบ้านเนี่ยนะครับผมโอกาสจบน้อยนะครับแต่ว่ามันมีประสิทธิภาพมากอะคือจบน้อยแต่จบคมว่าอย่างนั้นนะครับแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่เยือนแอตมาดริดนี่ก็จบน้อยแต่จบคมครับเขาเรียกว่าน้อยแต่มากนะคุณภาพดีผมมองว่าวันนี้ ถ้าเป็นบอลเย้าเยือนแบบนี้พอสู้อินเตอร์มิลานได้มองว่าโบโดกริมน่าลงทุนมากกว่านะครับเลยเปิดครึ่งควบลูกครับผมว่าถ้าแพ้อย่างมากสุดคือแพ้ลูกเดียวไม่แพ้ขาดหรอกมุมเสมอถือว่ามีสูงมากๆคู่นี้ขอวัดใจอยู่รองเจ้าถิ่นโบโดกริมไปราคาครึ่งควบลูกครับ ต่อมาคู่ที่4ครับผมเราไปที่เบลเยียมนะครับวันนี้คลับบรูซเปิดบ้านเจอกับตรามีแอตเลติโกมาดริดนะครับ ในรอบ league phase ครับผมคลับบรูซเนี่ยจบเป็นอันดับที่19นะครับขณะที่ตรามีครับแอตมาดริดจบเป็นอันดับที่14ก็ต้องบอกว่าผลงานของแอตมาดริดไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับในรายการนี้นะครับถ้าเทียบกับคุณภาพของทีมนะส่วนคลับบรูซนี่ถือว่าปกตินะครับและแถมผลงานคลับบรูซช่วงหลังถือว่าดีด้วยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4แพ้1นะครับผมแพ้แค่เกมเดียวในเกมลีกคือแพ้ยูเนียนเซงกิลุสนะครับนอกนั้นชนะหมดเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุดในฟุตบอล UCL นี่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ได้ด้วยนะฮะ3-0นะครับซึ่งเกมนี้เองเนี่ยแหละทำให้พวกเขาเนี่ยได้เข้ารอบต่อไปนะครับแล้วก็เคลียร์มาร์เซย์ตกรอบไปเฉยเลยนะครับผม ผลงานคลับบรูซสรุปเลยว่าดีและเกมในบ้านก็ชนะมา3เกมรวดจากทุกรายการแล้วนะครับส่วนด้านของแอตมาดริดครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับจาก5นัดหลังสุดเกมล่าสุดเลยที่เตะนะครับผมก็พวกเขาบุกไปแพ้ราโยนะ0-3แบบงงๆครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนามา4-0ได้ซ้ำไปนะครับผมก็เลยแปลกนะชนะบาร์ซ่าเพื่อมาแพ้ราโยแต่พอลงไปดู detail รายละเอียดตัวผู้เล่นที่เอาลงสนามก็ไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าแมตช์ที่เจอกับราโยนี่โอ้โหต้องบอกว่าพักตัวแบบเยอะมากมายมหาศาลมากๆครับกริสมันอาวาเลสโกเก้อเดมูล่าลุกมันยอเรนเต้พวกนี้เนี่ยตัวหลักๆพวกนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ลงสนามสักตัวเลยนะ คือแบบลงมาตัวสำรองทั้งนั้นครับคู่หน้าเป็นอามาด้าคู่โซลอสอย่างเงี้ยเมโดซ่าคาโดโซยืนกลางคู่นะครับผมอันนี้พูดถึงแมตช์ล่าสุดเลยนะที่เจอกับราโยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเจอกับคลับบรูซแน่นอนนะครับและการเจอกันของทั้งคู่ครั้งหลังสุดเนี่ยปี 2022 นะครับตอนนั้นเจอกันเย่าเยือนเป็นฟุตบอล UCL รอบแบ่งกลุ่มคลับบรูซทำได้ดีกว่าด้วยนะเปิดบ้านชนะแอตมาดริด 2-0 นะครับเกมเยือนเสมอ 0-0 ในขณะที่การเจอกันในช่วงทศวรรษหลังนะครับหลังปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยคลับบรูซเล่นในบ้านไม่เคยแพ้แอตมาดริดเลยนะครับเป็นการชนะไป 2 และเสมอ 1 เกมโอ้น่าสนใจถ้าวันนี้ตาหมีบุกมาชนะได้นี่คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ เจ้าถิ่นคลับบรูชก่อนเลยนะครับผมสภาพทีมถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าตัวเจ็บที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟานเดนฮูเวลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซิเซ่ซันดรานะรวมไปถึง จอห์นเนสปิเลอร์อะไรพวกนี้ผมไปส่องดูละไม่ใช่ตัวหลักเลยนะครับตีซะว่า full team 100% ได้เลยตัวที่ขาดไม่ได้ครับฮันส์วานอาเกนนะครับตัวเก่ากัปตันทีมวันนี้ลงสนามได้นะครับโดยมีทางด้านของโรมิโอเวอร์มันนะครับผมเป็นหน้าเป้าแล้วก็ทางด้านของฟอปนะครับผมยืนคู่กับคริสตอสโซลิสในตำแหน่งปีกซ้ายขวานะฮะตรงกลางรับก็มีอเล็กซานดราสตันโควิชครับตัวนี้เล่นดีมากเลยนะคอยคุมจังหวะเกมอยู่ผู้รักษาประตูตัวเก่าอย่างทางด้านของซิมงมิโยเล่นะครับ full team วันนี้สนุกเลยละเจอกับแอตมาดริดนะครับในสภาพที่ต้องบอกว่า full team แบบสุดๆเช่นกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าเกมล่าสุดนะครับผมทางด้านของซิเมโอเน่เนี่ยพักตัวหลักทั้งทีมนะครับวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับอยากเจอตัวไหนจัดให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ มาร์กอสยอเรนเต้นะครับผมโกเก้อาเดโบลาลุกแมนฮูเลนอาวาเรสเลสเดอร์โซลอสนะครับผมลงสนามครบถ้วนแม้กระทั่งผู้รักษาประตู กัปตันทีมอย่างแยนโอบลักวันนี้ก็ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับ คืออองตงกิสมันก็อาจจะมีโอกาสสอดแทรกได้ด้วยนะฮะคือวันนี้เนี่ย ผมชอบแอตมาดริดผมพูดก่อนเลยผมชอบแอตมาดริดมากเนื่องจากว่าพวกเขามีการเตรียมตัวมาดีมากๆแบบชัดเจนเลยว่าบอลลีกเนี่ยกูนิ่งแล้วกูเอาตัวสำรองลงเจอลาโยเลยนะครับผมกูเน้นแบบเน้นผลงานจริงๆอย่างฟุตบอลโกปาเตเรครับพอเขาเน้นมากๆเขาก็ชนะบาร์ซ่า 4-0 เห็นไหมแล้ววันนี้เขามาเจอโบโดกริมผมเชื่อว่าเขาเน้นนะเพราะว่าขออภัยเขามาเจอคลับบรูชผมเชื่อว่าเขาเน้นเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเยือนถ้าเกิดเอาผลการแข่งขันที่ดีก่อนในแมตช์แรกได้สมมติบุกมาชนะ 1-0 แค่นี้ก็พอเนี่ยแมตช์ต่อไปถือว่าง่ายขึ้นเยอะนะที่ว่านตาแต่ถ้าเกิดประมาทเกินไปโอกาสแพ้ถือว่ามีนะครับถ้าจัดทัพแบบเหมือนไอ้แมตช์ที่เจอกับลาโยมาเจอคลับบูธไปเนี่ยผมว่ามีโอกาสแพ้เลยแต่มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะแอตมาดริดพักตัวผู้เล่นเยอะมากและวันนี้ชัดเจนเลยว่าพวกเขาจะเอาชุดใหญ่ลงแน่นอนไม่งั้นแมตช์ก่อนมึงจะพักทำหาอะไรถูกป่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าคลับบูธครับเกรดทีมในระดับเบลเยียม ถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีก็ตามนะแต่ผมว่าไม่น่าสู้แอตมาดริดได้บอลมันจะคล้ายๆกับคู่เมื่อวานน่ะที่มาดริดบุกไปชนะเบนฟิก้าอะไรแบบนี้นะเบนฟิก้าก็ดีแต่มาดริดดีกว่าแล้วก็พอเน้นปุ๊บก็เฉือนชนะได้ผมว่าแอตมาดริดก็จะออกมาทรงนั้นเหมือนกันบุกมาเฉือน 1-0 2-1 อะไรแบบนี้นะครับเรทเปิดมาครับผมทางฝั่งของแอตมาดริดครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะต่อแบบเขาเรียกว่าต่อแบบว่าใจไปเลยอ่ะไม่ได้ก็เสียไปเลยอะไรแบบนี้ไม่ต้องมาครึ่งๆกลางนะครับผมอ่ะแบบนี้ผมก็ จัดไปนะฮะวัดใจทีมเยือนแอตมาดริดนะผมเชื่อว่าคุณภาพบวกกับการเตรียมความพร้อมที่ดีของซิเมโอเน่นะครับวันนี้น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ในท้ายที่สุดครับต่อแอตมาดริดราคาครึ่งลูกครับ และคู่สุดท้ายครับเราไปที่กรีซกันบ้างนะครับผมโอลิมเปียกอสวันนี้เปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ทางฝั่งของโอลิมเปียกอสเนี่ยจบเป็นอันดับที่ 18 นะครับในรอบ league phase ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผิดฟอร์มมากครับจบเป็นอันดับที่ 16 ในรอบ league phase เลยคือทั้ง 2 ทีมผลงานในรอบ league phase ต้องบอกว่าสูสีไม่ต่างกันเลยนะครับส่วนผลงานช่วงหลังของโอลิมเปียกอสครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับผม 2 เกมหลังสุดนี่แพ้พานาธิไนกอส 0-1 แล้วก็เสมอเลวาเดกอส 0-0 นะครับแต่เกมล่าสุดผมไปดูตัวผู้เล่นมาแล้วนะโอลิมเปียกอสพักตัวผู้เล่นตัวหลักค่อนข้างเยอะมากๆก็กะว่าเก็บไว้ฉากกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นในแมตช์นี้โดยเฉพาะนะเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับซึ่ง เกมล่าสุดของโอลิมเปียกอสต้องบอกว่าสำคัญมากในรอบ league phase นะครับเกมที่ 8 เนี่ยพวกเขาบุกไปชนะอาแย็กซ์ได้ถึงบ้าน2-1ครับซึ่ง 3 แต้มตรงนี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาเล่นในรอบนี้ได้นะไม่งั้นตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชื่นชมนะฮะขณะที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับช่วงหลังๆต้องยอมรับว่าฟอร์มแม่งดีมากเลยนะ ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับจาก 5 เกมหลังสุดนะครับผมถ้านับ 6 เกมหลังสุดเลยคือชนะ 5 เสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดครับในฟุตบอลลีกบุนเดสลีกานะครับเมื่อสัก 4-5 วันก่อนเนี่ยขนาดว่าแบบจะ save ตัวผู้เล่นเก็บไว้หรือเปล่านะต้องมาเจอกับโอลิมเปียกอสอะไรแบบนี้นะครับผมจริงๆก็มีการ save ตัวผู้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เอาชุดใหญ่ลงซะทีเดียวแต่ก็ยังไล่ถล่มเอาชนะซังโพลีไปได้ถึง4-0นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ฟอร์มดูดีเลยนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนเกมล่าสุดในรอบ league phase ครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะ ขออภัยครับเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้นะครับผม3-0ซึ่งก็ด้วยแมตช์นี้นี่แหละนะที่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้มาเล่นต่อ ในรอบเพลย์ออฟนะครับไม่งั้นก็ร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและความน่าสนใจของคู่นี้นะครับคือเคยเจอกันมาแล้วนะในรอบ league phase นะครับผมบ้านโอลิมเปียกอสนะครับเป็นโอลิมเปียกอสเอาชนะไปได้2-0ด้วยนะครับเตะเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะไม่นานมานี้เองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะฟื้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าไอ้ช่วงที่พวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้โอลิมเปียกอสนะครับผมคือมันเป็นช่วงที่เลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ดีอ่ะเป็นช่วงฟอร์มแย่แล้วกันช่วงนั้นแพ้มา3เกมติดอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูวันนี้จะเป็นยังไงนะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสก่อนละกันนะกุนซือโฮเซ่หลุยเมนดิลิบ้านะครับนี่อดีตกุนซือเซบีย่าเลยนะฮะวันนี้เนี่ยตัวเจ็บมีแค่ 2-3 ตัวซึ่งไม่ใช่ตัวหลักด้วยไปส่องมาแล้วนี่ไม่ใช่ตัวหลักเลยนะครับตัวสำรองทั้งนั้นฮะถ้าจะมีที่เป็นตัวหลักก็มีแค่ตัวเดียวคือลอเรนโซ ปิโรล่านะครับผมเป็นแบ็คนะครับผมตัวทีมชาติอิตาลีนะฮะ นอกนั้นเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับผมเกมรุกนะครับที่เป็นบราซิเลียนอย่างทางด้านของโรดีนายหรือว่า playmaker บราซิเลียนอีกหนึ่งตัวอย่างชิควินโยแล้วก็ปีกอย่างทางด้านของดานิเอลโปเดนส์นะตัวนี้เล่นดีมากนะครับตัวทีมชาติโปรตุเกสนะรวมไปถึงกองหน้าอิหร่านอย่างเมดิตาไรมี่นะครับผม5นัดหลังสุดนี้ยิงไป3ลูกวันนี้ลงสนามมาได้แบบครบครันเลยนะครับผมครบเลยแหละวันนี้ full team นะครับขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับผม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของแคสเปอร์ฮายูมันนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูมาร์คเฟเก้ลงสนามไม่ได้เจ็บนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวคือนาคาทานเทล่านะครับกองกลางตัวทีมชาติไนจีเรียที่เจ็บไปนอกนั้นก็ลงสนามได้ครบทั้งหมดเช่นกัน full team นะครับค่อนข้าง full team เลยเพียงแต่วันนี้ผู้รักษาประตูต้องเป็นยานิสบลัสวิตต่อไปนะครับขณะที่เกมรุกครับมาริกทิวแมนกับทางด้านของ เออร์เนสโปกูนะฮะฟอร์มดีมากแมตช์ล่าสุดยิง1จ่าย1แล้วก็แพทริกชิกวันนี้จะเป็น3ประสานนะครับอเลโนคริมาโดเดินเกมฝั่งซ้ายลูคัสวัสเควสเดินเกมฝั่งขวาปาลาซิออสยืนคู่กับทางด้านของอเล็กซ์กาเซียเหมือนเดิมวันนี้ full team มากๆผมพูดตรงๆถึงแม้ว่าเกมเยือนโอลิมเปียกอสอาจจะเคยแพ้มาก่อนแล้วก็โอลิมเปียกอสเล่นในบ้านดีก็จริงแต่ผมมั่นใจมากๆว่าวันนี้นะครับผมทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้นะเพราะว่าฟอร์มเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผมได้ดูมาด้วยนะมันมีถ่ายทอดสดเนี่ยคือแบบเล่นดีมากเลยเลเวอร์คูเซ่นช่วงนี้เหมือนฟื้นแล้วอะเหมือนโดนตบหน้าจนตื่นแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าเกมก่อนเนี่ยแพ้โอลิมเปียกอสมาด้วยคงแบบอยากจะจัดการเต็มแก่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ผมมั่นใจมากว่าเลเวอร์ยังไงแม่งไม่มีทางแพ้โอลิมเปียกอสได้แน่นอนเลยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเกมที่แบบหน้าสิวหน้าขวานละและฟอร์มการเล่นของนักเตะของทีมเนี่ยก็เริ่มกลับมาแล้วด้วยตัวเจ็บที่แบบเจ็บไปก็เริ่มกลับสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วยนะครับด้วยความสมบูรณ์ของทีมนะครับผมด้วยความเขี้ยวของเลเวอร์คูเซ่นที่มีประสบการณ์ในเวทีระดับยุโรปมาอย่างโชกโชนก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะอย่างน้อยที่สุดไม่แพ้โอลิมเปียกอสกลับไปนะผมใช้ว่าไม่แพ้นะชนะเปล่าไม่รู้แต่มั่นใจว่าไม่แพ้ในเกมนี้นะครับเรเปิดเสมอในเสมอกันด้วยโอ้ราคานี้นี่ต้องเลเวอร์เท่านั้นนะใครอยู่โอลิมเปียกอสก็เชิญเลยแต่ผมว่าวันนี้เลเวอร์ไม่แพ้และถ้าจะมีใครชนะนะทางด้านของเลเวอร์มีโอกาสมากกว่านะครับคู่นี้อยู่ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนราคาเสมอครับ โอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้5คู่มาเดี๋ยวมาทวนอีกรอบนะครับคู่แรกครับอยู่ต่อนิวคาสเซิลลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2อยู่ต่ออาร์เซนอลราคาลูกครึ่งครับคู่ที่3ครับกลั้นใจรองโบโดกริมครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่4ต่อแอตเลติโกมาดริดราคาครึ่งลูกครับและคู่ที่5อยู่เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนราคาเสมอนะครับวันนี้5คู่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะเมื่อวานเข้าทุกตัวเลยแหมกำลังยิ้มแย้มแจ่มใส อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้นะผมว่าน่าจะอย่างน้อยน่าจะเข้าสัก3ตัวเป็นอย่างน้อยนะลองเพื่อนๆลองติดตามมาแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีกิจกรรมทายผลสกอร์นะมีที่วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมเมื่อวานผมจัดให้เพราะว่ามันเป็นวันตรุษจีนนะครับใครสนใจนะอยากจะร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ชิงเงินหมื่นนะครับทุกวันสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็ทักมาได้นะครับทาง LINE @บอลไป8แถมมีแจกทีเด็ดวันละตัวด้วยเมื่อวานก็ให้เข้าไปแล้วดอทมูลนะเดี๋ยววันนี้จะให้ต่อนะครับตัวไหนเดี๋ยวรอชมกันได้ใน LINE แอดละกันนะแล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนก็ได้นะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับผมช่องนี้เปิดมาเข้าสู่ปีที่5นะครับก็อยากให้มั่นใจได้สำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะสมัคร VIP กับผมไหมสมัครเถอะนะรับรองอยู่กันยาวๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆนะขอให้เฮงๆนะครับสวัสดีครับ